สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศภายในหมู่บ้าน ของบ้านฮ่องข่าตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ หมู่บ้านนี้มีป่าชุมชนขนาดใหญ่นะครับนี่ครับอยู่ซ้ายมือ เป็นแหล่งอาหารเป็นที่ หาเห็ดนะครับ หาเห็ดหาป่าของชาวบ้านนะครับ ของชาวบ้าน ฮ่องข่าแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับนี่ครับมีป่าขนาดใหญ่เลยนะครับ มีชาวบ้านปั่นจักรยานมามองไปเมื่อสักครู่นี้มาเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้แหละครับจะพาทุกท่านนะครับไป ชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ บ้านฮ่องข่าเอาบอกภาษาอีสานนะครับพี่น้องครับบ้านฮ่องข่า ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทางนี้ครับตรงไปศรีสะเกษได้นะครับ ไปทะลุออกบ้านกู้สอดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ขับรถมาก็จะมาถึงสามแยกเลี้ยวเข้าบ้านฮ่องข่านะครับพี่น้องครับเข้าบ้านฮ่องข่า มองนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นป้ายบ้านฮ่องข่านะครับ นี่ครับ บ้านฮ่องข่าตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ เป็นป่าชุมชนขนาดใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับนี่อยู่ซ้ายมือนะครับป่าชุมชน มองหาของป่ามองหาเห็ดนะครับพี่น้อง โอ้เป็นป่าใหญ่ครับพี่น้องครับป่าชุมชนขนาดใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับพี่น้องครับบ้านฮ่องข่าครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับของบ้านฮ่องข่า ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ บ้านฮ่องข่า นี่คือบรรยากาศของบ้านฮ่องข่าครับพี่น้องครับบ้านฮ่องข่า ตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวสิพาเลี้ยวมาทางนี้ครับ โอ้เป็นหมู่บ้าน ใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ บ้านฮ่องข่า นี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านฮ่องข่านะครับ ครับโรงเรียนบ้านฮ่องข่า โอ้เป็นเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็มีสะพานข้ามลำห้วยนะครับ โอ้ห้วยยังเนาะพี่น้องคน นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศภายในหมู่บ้าน ของบ้านฮ่องข่า ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ